ในวัดเชตวันมหาวิหารนะครับ ที่พระพุทธเจ้าอยู่จำพรรษา ถึง สิบเก้า พรรษา ซึ่งมีเสนาสนะมีธรรมสภานะครับ แล้วก็มีพระอุโบสถ แล้วก็มีนี่เป็นมูลคันธกุฎีที่พระองค์อยู่ถึง สิบเก้า พรรษานะครับ นั้นถือว่าเป็นสถานที่พระองค์นั้นอยู่นานที่สุดนะ ซึ่งเราทั้งหลายก็ให้มาศึกษา ธรรมะพระองค์ได้แสดง มากมาย ที่เมืองสาวัตถีหรือว่าวัดเชตวันแห่งนี้ บุคคลที่ได้สำเร็จโสดาบันสำเร็จอรหันต์ก็มากมายในที่นี้ นี่เป็นอานันทโพนะครับเป็น สิ่งที่ให้เราได้มาระลึกถึงที่พระองค์นั้นได้ บอกให้แก่เรา แล้วก็ บอกให้พุทธบริษัท ได้ระลึกถึง คุณงามความดี ของพระเถระของพระอานนท์สารีบุตรโมคคัลลานะพระอสีติมหาสาวก ทั้งหลาย นี่ก็เป็น อรหันต์แปดทิศครับ ให้เราได้เข้าใจ วัดเชตวันนั้นเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น มี ความสวยงาม